โดยรวมแนวโน้มการจ้างงานในอาเซียนก็มีแนวโน้มที่น่าจะสดใสมากขึ้นนะคะ และถึงกับมีการเปรียบเทียบว่าน่าจะพอๆกับยุคก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า ติดตามใน Asean Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
อาเซียน Connect วันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการสำรวจล่าสุดที่เกี่ยวกับตลาดการจ้างงานและฐานเงินเดือนในภูมิภาคอาเซียนค่ะคุณผู้ชม บริษัท Headhunter เจ้าใหญ่ของภูมิภาคนะคะ เพิ่งจะมีการสำรวจเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะ มีการสำรวจใน หก ประเทศนะคะ ก็คือประเทศไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และอินโดนีเซียค่ะ ผลปรากฏว่าตลาดการจ้างงานในปีที่ผ่านมาเนี่ยคึกคักมากขึ้นนะคะ กลับไปเท่ากับระดับก่อนโควิด สิบเก้า เลยทีเดียวค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นเพราะว่าข้อจำกัดในการเดินทางที่ลดลงแล้วค่ะ พร้อมกับธุรกิจต่างๆเนี่ยพยายามฟื้นตัว และขยายงานให้กลับสู่ภาวะปกตินะคะทำให้มีความต้องการจ้างงานในระดับต่างๆ เพิ่มมากขึ้นค่ะ
เนื่องจากปีนี้มีการขยับในเรื่องของการว่าจ้างนะคะในแต่ละประเทศได้มากขึ้นเนาะแล้วก็อาจจะเป็นในกลุ่มตำแหน่งงานใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นในตลาดมากขึ้นนะคะเพราะอย่างปีโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะเป็นปีที่ไม่ได้มี movement ระหว่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างเช่น talent ในการที่ไปจากมาเลมาเมืองไทยเมืองไทยไปเวียดนามเวียดนามย้ายมาก็อาจจะมีการขยับตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นค่ะถ้าในปี สองพันยี่สิบสอง ต้องบอกว่ากลับมาในถึงจุดที่จะเป็น pre covid สิบเก้า นะคะก็ถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้าง active มากๆในปีนี้เรื่องของการ hiring
คุณณติยาบอกว่าช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นช่วงที่ตลาดจ้างงานในหลาย ๆ ธุรกิจหยุดชะงักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านร้านค้าปลีกหรือว่าอุตสาหกรรมนะคะ ในขณะที่ทางฝั่งคนทำงานเองก็มีความกังวลเรื่องความไม่แน่นอน และความมั่นคงในหน้าที่การงาน หากต้องย้ายงานไปที่ใหม่ ประกอบกับบางธุรกิจที่ต้องมีการจ้างงานจากคนงานจากนอกประเทศเนี่ยทำให้ทำได้ยากในช่วงล็อกดาวน์ค่ะ ในอาเซียนนะคะ ถึงแม้ว่าไทยจะถือว่าเป็นตลาดจ้างงานที่คึกคักแต่ที่โดดเด่นมากจริงๆเนี่ยคืออินโดนีเซียและมาเลเซียค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเวียดนามนะคะที่คึกคักมากพอสมควร ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมด้วยค่ะ ถ้าดูตามภาคส่วนอุตสาหกรรมไหนมีความตื่นตัวมากที่สุดนะคะ ผลการสำรวจออกมาว่าเป็นภาคอสังหาริมทรัพย์ ในส่วนร้านค้าปลีกและห้างสรรพสินค้าค่ะ ในขณะที่ภาคฝ่ายผลิตจะเป็นด้านการผลิตยานยนต์ค่ะ
ในอาเซียนเนี่ยอินโดนีเซียจะเป็นในส่วนของพวกทีม tech เทคโนโลยีนะคะ ไอ ที อันนี้อาจจะมีเยอะนิดนึงนะคะถ้าเป็นในในส่วนของมาเลก็ยังเป็นพวก commercial role ที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็น retail property construction ในเวียดนามจะเป็นในส่วนของ manufacturing ค่ะ
และเนื่องจากกลุ่มงานดิจิทัลและเทคโนโลยีกำลังเติบโตในทุกประเทศทั่วโลกนะคะทำให้คนทำงานด้านนี้เนี่ยค่อนข้างขาดแคลนค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นความต้องการคนทำงานสำหรับธุรกิจเกิดใหม่ หรือคนที่จะเข้ามาดูเรื่องการเปลี่ยนถ่ายสู่ดิจิทัลของบริษัทที่อยู่มานานแล้วนะคะ ส่งผลให้คนที่ทำงานด้านนี้มักจะเปลี่ยนงานบ่อย เพราะมักมีการซื้อตัวอยู่เรื่อยๆค่ะ ข้อมูลการสำรวจเนี่ยเผยเห็นว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่อาจมีความแตกต่างจากประเทศอื่นๆในภูมิภาคนะคะ เพราะว่าเป็นประเทศที่มีการพัฒนาการในด้านการเปลี่ยนถ่ายสู่ดิจิทัลมาก่อน แล้วก็มีความก้าวหน้ากว่าค่ะ ขณะที่ประเทศไทยและอินโดนีเซียนะคะนับว่าเป็นตลาดที่เรียกว่า candidate driven market ค่ะ คือจำนวนคนทำงานที่มีความสามารถเนี่ยมีน้อยกว่าความต้องการในตลาดนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับคนทำงานเองที่จะมีตัวเลือก เวลาที่ต้องการหางานใหม่เนี่ยจะมีบริษัทมี offer จากหลาย ๆ ที่เขาเลือกนะคะ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ทำให้บริษัทต่าง ๆ เนี่ยต้องปรับตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างภาพลักษณ์ขององค์กรในฐานะผู้ว่าจ้าง เรื่องเงินเดือนหรือผลตอบแทนผลประโยชน์ที่จะมีให้กับพนักงาน และอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าได้พนักงานมาแล้ว พนักงานที่มีความสามารถจะทำอย่างไรให้สามารถรักษาพนักงานเหล่านี้ไว้กับองค์กรให้ได้นานที่สุดค่ะ คุณนาติยาบอกว่าอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือทักษะที่นายจ้างมองหาตอนนี้นะคะ เป็นทักษะที่เรียกกันรวมๆว่า green skill ค่ะ ถึงแม้จะแปลตรงๆว่าทักษะสีเขียวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องของความสามารถคนทำงานที่เกี่ยวกับความยั่งยืนนะคะ เกี่ยวกับความสามารถที่ทำงานได้หลายอย่าง มีความสามารถที่ยืดหยุ่น สามารถปรับตัวกับอะไรใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็ว และมีทัศนคติการทำงานที่ดีค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ จากมุมมองฝั่งคนทำงานนะคะ เงินเดือนและค่าตอบแทน ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการลงหลักปักฐานกับที่ทำงานใหม่อีกต่อไปค่ะ การสำรวจพบว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้คนให้ความสำคัญกับสุขภาพและความเป็นอยู่ดีมากขึ้นนะคะ เลยเกี่ยวพันมาถึงเรื่องวัฒนธรรมองค์กรที่จะเข้าไปทำงานด้วยค่ะ
ยิ่งในช่วงโควิดที่ผ่านมาคนให้ความสำคัญกับเรื่องของ wellness health ของตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามาแต่ละองค์กรเนี่ยจะเริ่มเลือกทั้งเรื่องเงินไม่ใช่ priority อย่างเดียวละอันที่หนึ่งเนี่ยเขาจะมาดูในเรื่องของ organization culture นะคะหรือว่า colleague ที่เขาจะเข้าไปร่วมงานด้วย ว่าเขาสามารถที่จะอยู่ได้แบบ long term ไหม แล้วเรื่องเงินก็อาจจะเป็นเรื่องต่อมา อีกอันนึงเป็น flexibility arrangement flexible arrangement คือมี working from home ไหมมีในเรื่องของ hybrid working model ไหมนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ candidate เริ่มเอามาใช้ในการตัดสินใจเยอะขึ้นค่ะ
คุณณัติยาบอกว่าปัจจุบันสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือคนที่อยู่ในตำแหน่งงานที่มีฐานเงินเดือนสูงเนี่ยมักจะได้รับโอกาสในการพัฒนาทักษะใหม่ๆกับองค์กรมากขึ้น เพื่อให้สามารถทำงานได้หลากหลายมากขึ้นไปอีก ให้เหมาะสมกับค่าตอบแทนที่ได้รับค่ะ และถ้ามองไปในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ รายงานการสำรวจระบุว่าตลาดการทำงานในอาเซียนจะให้ความสำคัญกับทักษะด้านเทคโนโลยีมากขึ้นอีกค่ะ อย่างความมั่นคงทางไซเบอร์นะคะ หรือการเปลี่ยนถ่ายสู่ดิจิทัล เพราะภูมิภาคกำลังเข้าสู่การพัฒนาเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัวค่ะ และประเทศไทยนะคะก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความต้องการคนที่มีทักษะด้าน ไอ ที ด้าน Green Skill สูงเช่นกันค่ะ และนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ